สวัสดีครับ ผมนูรุชิตจาก KinKaew9shop วันนี้จะมาเปรียบเทียบ Hw หกเจ็ด Plus และ Hw หกเจ็ด mini ให้ทุกคนได้ดูไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KinKaew9shop ด้วยนะครับ วันนี้มีหลายๆคนมาถามผมเนี่ยเยอะมากเลยนะครับว่า Hw หกเจ็ด Plus กับ Hw หกเจ็ด mini เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ผมจะพูดตรงนี้เลยนะครับ มีความแตกต่างกันน้อยมากนะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันหลักๆ เพื่อนๆจะเห็นชัดเจนก็คือขนาดนะครับ เจ้าตัว Hw หกเจ็ด Plus เนี่ยขนาดจะใหญ่กว่านี่เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ Hw หกเจ็ด Plus เนี่ยสีดำนะครับ ขนาดจะใหญ่กว่าพอสมควรเลย แล้วก็ Hw หกเจ็ด mini นะครับจะขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรซึ่งขนาดเล็กกว่านะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยความหนาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าขนาดของเจ้าตัวมินิก็จะเล็กกว่าตามไซส์นะครับ ด้านหลังเซ็นเซอร์จุดตำแหน่งอะไรเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับอ่ารูลำโพงมีรูเดียวเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตัวขนาดนะครับ อย่างที่เราบอกไปนะครับ ตัวขนาดเนี่ยจะต่างกันนะครับ ก็คือ Hw หกเจ็ด Plus เนี่ยจะขนาด สี่สิบห้า มม ซึ่งเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่นะครับมีข้อมือที่ใหญ่นะครับ เกิน สิบหก เซนติเมตร สิบเจ็ด เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ส่วนใครที่ข้อมือสัก สิบห้า สิบหก นะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยใส่ได้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ แต่ถ้าใครข้อมือเล็กกว่า สิบห้า เซนติเมตรเนี่ยรอบข้อมือเนี่ยแนะนำให้ใช้ สี่สิบเอ็ด ดีกว่าครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเจาะสายเพิ่ม ทีนี้นะครับ หากใครนะครับสนใจนะครับ เจ้าตัวสมาร์ทวอทช์ทั้งสองรุ่นนี้ต่างกันยังไงนะครับ เมนูหลักๆ เท่าที่ผมใช้งานมาต่างกันก็จะคือเมนูที่เป็นเมนูตัวนี้นะครับ เมนู รูปแบบเมนูนะครับจะต่างกันนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับรูปแบบเมนูจะต่างกัน ซึ่งใครชอบแบบไหนก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบนะครับ ว่าใครชอบแบบไหนสวยงามกว่ากันก็เลือกกันได้ตามสบายเลยครับตรงนี้นะครับ ส่วนหลักๆเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ มีการวัดออกซิเจนในเลือดการนับก้าวเดินอะไรต่างๆเนี่ยมีเหมือนกันนะครับ จอเนี่ยคุณภาพดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ จอสวยเหมือนกันทั้งคู่นะครับเมนูเหมือนกันนะครับ มาดูหน้าปัดนะครับ หน้าปัดก็จะคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวผมเลื่อนไปที่หน้าปัดแรกๆให้เพื่อนดูนะอ่า หน้าปัดเนี่ยเพื่อนๆสังเกตได้นะ จอด้านในเนี่ยเจ้าตัว Hw หกเจ็ด Plus เนี่ยก็จะใหญ่กว่านะครับ ส่วน Hw หกเจ็ด mini เนี่ยจอก็จะเล็กกว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ ก็คือเจ้าตัว Hw หกเจ็ด Plus เนี่ยจอ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ส่วน Hw หกเจ็ด mini นะครับจอ หนึ่งจุดหก นิ้ว ซึ่งเล็กมาเล็กกว่าประมาณเอ่อสามมิลลิเมตรเนี่ยก็ต่างกันตามขนาดไซส์ของตัวเรือนนะครับ มาดูหน้าปัดนะครับนี่ มันจะหมุนให้ดูนะครับนี่หน้าปัดก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ หน้าปัดอาจจะดูน้อยไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาสามารถอัปโหลดหน้าปัดจากแอปเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นไปได้นะครับ มีมากกว่า สองร้อย แบบเลยครับ แล้วก็สามารถเอารูปหน้าจอเนี่ยขึ้นไปที่หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมาและสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเพิ่มลดแสงหรือตัวอะไรอย่างนี้นะครับ เจ้าตัว เอช ดับเบิลยู หกเจ็ด Plus เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มลดแสงนะครับส่วนเจ้าตัว Hw หกเจ็ด mini เมนูตรงนี้จะเป็น Always on Display นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะชอบตรงเมนู Always on Display เนาะนะครับ ซึ่งการลดหน้าปัดแสงเนี่ยเราสามารถทำได้ที่ตั้งค่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันนะครับ ก็จะมีล็อกหน้าจอมาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกหน้าจอมาไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่เมนูจะมีเท่านี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัว Hw หกเจ็ด Plus เนี่ยมี เอ็น เอฟ ซี ให้ด้วยนะอ่า Hw หกเจ็ด Plus เนี่ยมี เอ็น เอฟ ซี ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าเป็น เอ็น เอฟ ซี ที่ใช้เกี่ยวกับการเปิดประตูเนาะ เป็นคีย์การ์ด เป็นอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมพูดไปนะครับ ก็คือ Hw หกเจ็ด Plus เนี่ย สีดำเนี่ยเขาจะเป็นดำเงาๆแบบนี้นะครับ สีเงินก็จะเป็นเงินเงาๆนะครับ ส่วน Hw หกเจ็ด mini เนี่ยสีดำผมไม่ได้หยิบมานะวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบดำด้านดำอย่างเงี้ยนะครับ ดำทั่วไปไม่ใช่ดำเงานะครับ แล้วก็สีเงินเนี่ยก็จะไม่เงานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ จริงๆเขาก็สวยทั้งคู่นั่นแหละ เปรียบเทียบกันให้ดูประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานการทัชสกรีนอะไรต่างๆเนี่ยลื่นเหมือนกันเลยนะครับ เขาจะทัชสกรีนได้ลื่นๆทั้งคู่เลยนะครับนี่ อ่าเพื่อนๆสังเกตว่าทัชลื่นนะครับนี่ ผมทัชได้ทีละทีละตัวเนาะเออ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทัชสกรีนลื่นทั้งคู่นะครับ ซี พี ยู รุ่นใหม่รุ่นเดียวกันทั้งคู่ แบตเตอรี่ก็ยังเท่ากันเลยนะครับ ต่างกันที่ขนาดจอนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่างๆ อายุแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยที่เรียกได้ว่าไม่แตกต่างกันเลยครับ หากใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เราไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมี Smartwatch แล้วก็ทริคความรู้อะไรต่างๆเนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ